ความสงบของจิตใจ สามารถทำให้เราก้าวผ่านสิ่งที่น่ากลัวที่สุดได้ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเหยียบย่างลงบนดิน น้ำ และไฟ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายได้เลย ดินก็ไม่ถล่ม น้ำก็ไม่จม และไฟก็ไม่อาจเผาได้ เพราะพระองค์มีจิตที่มั่นคง ปราศจากความหวั่นไหว ความจริงข้อนี้สอนเราว่า หากใจเราตั้งมั่นด้วยสติและปัญญา ต่อให้ต้องเผชิญปัญหาหนักหนาเหมือนเดินอยู่บนไฟ ก็จะไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้จริงๆ ดังนั้น ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การหนีอุปสรรค แต่คือการยืนหยัดอยู่ท่ามกลางมันอย่างไม่หวั่นไหว ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องเล่าธรรมะ PODCAST ขอให้ธรรมะที่ได้ฟัง พาใจของทุกท่านให้สงบ อบอุ่น และมีพลังที่จะก้าวต่อไปในทุกๆวัน สวัสดีครับ